อันนี้ชั้นไหน
ชั้นหนึ่งขึ้นมาชั้นสอง
เราขึ้นไปชั้น3เหรอ
ก็รถจอดอยู่ชั้นไหนชั้นสองครึ่งนู่น
ไม่เราขึ้นไปชั้น3เหรอ
ก็ต้องขึ้นไปสิรถจอดอยู่ชั้นสอง
งงอะไรไหม
ก็นี่แหละขึ้นชั้นสอง
อันนี้ชั้น3นะ
ทีนี้ไป
3นะนี่อันนี้ชั้น3นะ อันนี้เป็นชั้น3คือ ก็ชั้น2นี่ที่เราลงมาถูกแล้ว เราออกไปชั้น2ไปหาลานจอด4เราขึ้นไปอีก ลานจอดก็คือชั้นครึ่งชั้น2ครึ่ง <coughs> งงตรงไหนเนี่ยเธอเลยแล้วเธองงนะฉันถามเธอ
เดี๋ยว
ตอนนี้เธองงนะอันนี้เราอยู่ฟอร์2นี่เห็นไหมเลข2นี่ ไป